สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มีเมนูผัดกะเพรานะครับ โอ้โห กะเพราเน้นๆ ดูครับ เต็มกะละมังเลย มันหยอบนี่นักกะ วันนี้กะเพราไก่นะครับ นี่ อันนี้เป็นกึ๋นนะครับ แยกไปเลย อันนี้ตับกับหัวใจ แยกไปเลย เป็นอย่างๆ นะครับ เนี่ยครับ วันนี้จะกะเพราแบบสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนอกไก่นะครับ ผมจะหั่นสับหยาบๆ นะครับ นี่ จะไปสับละเอียดนะครับ นี่ วันนี้กะเพรานี่ โอ้โห เน้นๆ สุดยอดเลย ใส่เป็นกะละมังเลย มันหยอบดีนักครับ ผัดกะเพรานี่ กะเพราล้วนๆ บ่มีถั่ว บ่มีหยังผสมเลย นี่ ผัดกะเพราของแต๊นี่ครับ พริกสีสัน พริกกับกระเทียมโขลก มีทั้งพริกขี้หนู พริกจินดาแดงนะครับ กระเทียม แล้วก็ดอกกะเพรานะครับ นี่ผมใส่ด้วยกันหมดเลย หอมๆ เลยครับ ไป เดี๋ยวตั้งกระทะลงมือเลยนะครับ มาครับ ตั้งกระทะ น้ำมันใส่ละ โอเค ลงเลยครับ พริกกระเทียม หอมฉุย ขอเปิดกันดูนิดนึง โอ้ เอาละครับ พริกกระเทียมได้ตี้ละ ไก่ลงเลยครับ กลิ่นหอมมาก ฉุนขนาดเลยครับ สุดยอดเลย ไฟแฮงๆ ไปเลยครับ กะเพราไก่ เนี่ย หม้อเบ้อเร่อเบ้อร่านี่ก็คือได้หลายวันเลยนะครับนี่ ขี้คร้านออกไปกาดมันครับ ไปมันก็เสี่ยงครับ คนหลาย น่ากลัวช่วงนี้ ช่วงโควิด <coughs> ครับ เครื่องในครับ ลงเลยครับ กึ๋นลงเลย ผัดด้วยกันหมดเลย อ้าว ครับ นี่ครับ ผัดไว้นี่ให้สุกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาอันปรุงรสปรุงชาติกันนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมฉุยเลย เดี๋ยวปรุงรสกันนะครับ เอาละครับ เริ่มสุก เริ่มสลดได้ตี้สักหน่อยละ ปรุงรสก่อนนะครับ ดูน้ำไก่มันออก เดี๋ยวผมจะผัดให้มันแห้งๆ ไปหน่อย ใส่น้ำมันหอยครับ เยอะๆ เลย เดี๋ยวเผื่อใส่กะเพราไปแหม ร้อนแรง ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม จุ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวมันสุกแหมสักหน่อย เฮาก็เอากะเพราเข้าใส่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำไก่มันงวดลงสักหน่อยก่อน ตอนนี้น้ำมันออก ดูครับ เดี๋ยวก็เอากะเพราเข้าใส่ แห้งๆ สักหน่อยครับ เอาละครับ น้ำเริ่มแห้งงวดลงสักหน่อยละ มากะเพราเฮาใส่เลยครับ สุดยอดเลยนี่ กะเพราเน้นๆ ดูครับ ดู นี่ครับ สะใจ๋ ไปซื้อเปิ้นกิ๋นกะเพราอย่างน้อยเดียวเนาะ นอกนั้นก็จะเป๋นถั่วเอ้ย หยังเอ้ย โอ้ บ่าผ่าครับ ดูครับ เนี่ยคนเดียวเลยครับ สุดยอด กะเพราเน้นๆ เนี่ยครับ กะเพราของแต๊ ไอ้ยา หอมฉุย ถ้าเป๋นกะเพราดำซ้ำเหมาะ นะครับ ดูครับ ใส่กะเพราเข้าไปแล้ว หอมเหมาะ หน่อย ชุบ เดี๋ยวนี้หน่อย โอเคครับ เรียบร้อย เบาไฟเลย นี่ครับ ไป เดี๋ยวเฮามาตักเสิร์ฟผ่อกั๋นนะครับ จิ้มมือผ่อ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ กะเพราไก่ มันมีเครื่องในตวยแน่นๆ บ่ต้องไปเซาะหาไหนแล้วครับ เครื่องในนี่ ตักกำใดก็ปะกำนั้นเนาะ นี่นะ ดูครับ ตับ กึ๋น ชิมเลยครับ เข้มข้นกลมกล่อม เผ็ดก่ำลังดีครับ รสชาติกลมกล่อมเลย เหมาะ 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 ราดกับข้าวสวยฮ้อนๆ ดูครับ ใบกะเพรา แน่นขนาดเลยเท่านี้นะ กะเพราแน่นๆ ดูครับ ถ้าใส่พริกแห้งกำนี่หอมเหมาะนะ นี่ครับ ลองเอาไปเยียะไปทำกั๋นผ่อนะครับ เมนูง่ายๆ ครับ กะเพราไก่นะครับ ไข่ดาวเหีย ข้าวสวยฮ้อนๆ สุดยอดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นใหม่ วันนี้สวัสดีครับ